จากวัดยางประชาสามัคคีบ้านยางชุมห้าร้อยบาท วัดบุราณเรืองบ้านขอตำบลพลสูง หนึ่งพัน บาทอนุโมทนาสาธุอ่ะ เชิญครับเชิญ พี่น้องจากวัดบุรพา บ้านโพนงามตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครร่วมทอดเทียนพรรษาที่บ้านหนองชาตินำโดยพระอาจารย์มหาสมฤทธิ์ร่วมอนุโมทนาบุญด้วย หนึ่งพันสองร้อย บาทอนุโมทนาสาธุครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์วันต่างๆนะครับเอาความรู้ที่นำมาใช้พี่น้องเฮาได้มารวมการฟังเพลินชัยบ้านกุดจิกนะครับจำนวนเงินร่วมทำบุญ สองพัน บาทอนุโมทนาสาธุจากบ้าน วัดเจริญจังไม่ดอกพากลาง คือจังเฮากินเข่าเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาผุ่นผู้บ่กินคนเฮานั่นขั้นสิค่อยดักแต่บุญมากคำขั้นบ่ทับยังเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงการทำบุญก็เหมือนนำน้ำที่สะอาดมาล้างสาดเพื่อชำระอกุศล จิตสกาวขาวผ่องมิหมองมนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบุรพานะครับนำศรัทธาพี่น้องมาร่วมทำบุญมาร่วมสะสมบุญนอกจากนั้นยังอนุโมทนาบุญนำกัน ครับวันนี้เวลาขนาดนี้นะครับอีกห้านาทีก็จะเป็นเวลาสี่โมงผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์